กลับมาเร็ว มาเล่นตรงนี้มา
เกลมาเล่นทางนี้
ไป ไป อุ้ยใครเนี่ยใครมาเนี่ย อุ้ยอุ้ยใครมาอุ้ยใครมาว้าวอุ้ย
เหมือนกันเป๊ะ
<laughs>
เหมือนกันเป๊ะใช่ไหมลูก ตาตาถึง
ไม่เสร็จ อุ้มไว้งั้นแหละ
แม็กซี่เมียไปไหน
มีอาไปไหนลูกมีอา
เรียกไปเรียกน้องมาสิ
น้องหายไปไหนล่ะ
มาไม่เล่นไม่ พี่ฮารีบมายังไปหาหนูเล่น
อุ้ยอุ้ยวิตาทำไมไม่อุ้มวะทำไมตาไม่อุ้มวะ <laughs> อยากมาหาตาเหรอหืม อุ้ย อุ้ย ใครเหรอลูกหืม ว้าว แล้วพี่มีอามาแล้วนะ พี่อามาแล้ววิ่ง โอ้ยวิ่ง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  วิ่งเข้าเหรอไปไหนอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ Good evening Good evening อืม ไหนลูกหืม โอ้วิ่ง
วันนี้ไม่นอนเลยนะเนี่ย
อ๋อตั้งแต่เช้าไม่นอนเลย อือหือ อืม เด็กเยอะมากเลยวันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อือหือเยอะมาก ว้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หมูสามชั้น อะไรอีก หมูสด
อืม
มองมองมอง ฝนจะตก ไปบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีไปบ่
อืม พาเด็กเล่นครับ พาเด็กเล่น เดินเล่นตอนเย็นครับ สวัสดีครับทุกคนที่แวะเข้ามานะครับผม สวัสดีครับ เด็กๆครับ เล่นกับหลานครับ เล่นกับหลาน อืม หลานสามคน คุณแม่เขาก็ โอ๊ย
เมียกินไหม
อือฮึ โอ้ บรรยากาศตอนเย็นก็ ฝนตกไปเมื่อช่วง สามโมง เอ๊ะ ก่อนหน้านั้น ประมาณสามโมงสี่โมงฝนฝนตก ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว <coughs> อากาศอบอ้าวนิดนึง อากาศร้อนอบอ้าวนิดนึง ไม่มีลมวันนี้ อืม อืม โอเคครับ สวัสดีครับทุกๆคน แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผมครับ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาครับผม สวัสดีครับ